ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะมารีวิวหรือว่าทวนความจำน้องๆนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับน้องๆเกี่ยวกับตัวละครเลยนะครับเนาะเพราะว่าเจ็ดตัวละครนะครับที่ถูกลืมนะครับน้องๆเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็กลับมาเล่นตัวละครแบบว่าที่ทันสมัยขึ้นเนาะเพราะว่ามีการอัปเดตนะครับน้องๆก็คือเกมมีการอัปเดตไปก้าวหน้านะครับน้องๆก็คือก้าวหน้าไปไกลนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครนะครับก็เข้ามาใหม่เรื่อยๆนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนนะครับก็ลืมตัวละครที่เคยเล่นมาเมื่อก่อนเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีแต่ตัวละครแบบว่า skill คนโหดทั้งนั้นนะครับสำหรับเมื่อก่อนนะครับน้องๆไม่ใช่สำหรับนี้นะตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็ skill แต่ละตัวนะครับก็โกงจากเมื่อก่อนมากนะครับน้องๆแล้วก็เกมก็ไม่สนุก เท่ากับเมื่อก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเกมเมื่อก่อนนะครับโคตรสนุกเลยนะครับน้องๆแล้วก็ตัวละครที่ถูกลืมนะครับเนาะสำหรับตัวละครเมื่อก่อนนะครับวันนี้นะครับพี่จะมาบอกนะครับว่าตัวละครตัวไหนนะครับที่เคยเล่นฮิตสุดหรือว่าติดกระแสสุดนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ได้ยกตัวอย่างมาเลยนะครับก็เป็นเจ็ดตัวละครที่ถูกลืมนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นเจ็ดตัวละครที่แบบว่าคนไม่ค่อยจับกันเลยทีเดียวนะครับเนาะอาจจะมีคนจับบ้างนะครับแต่แบบว่าไม่ค่อยฮิตกันเลยนะครับเมื่อก่อนนะครับน้องๆเจ็ดตัวละครตัวที่พี่จะมาบอกวันนี้นะครับก็แบบว่าโคตรฮิตติดกระแสกันเลยทีเดียวนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับน้องๆพี่ฝากนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับน้องๆจะมีการสุ่มกิจกรรมหรือว่าการสุ่มคอมเมนต์แจกแจกเพชรสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็ตัวละครเอลองหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ใหม่ของพี่นะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับพี่ก็ฝากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าช่องของพี่นะครับมีการแจกโค้ดด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีการแจกของอะไรต่างๆมากมายนะครับเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับน้องๆเจ็ดตัวละครที่ถูกลืมนั่นเองนะครับเนาะตัวละครตัวแรกที่ถูกลืมเลยนะครับน้องๆก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับใครที่เล่น Free Fire ตั้งแต่แรกหรือว่าเพิ่งเล่น Free Fire ตั้งแต่แรกนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับน้องๆกับตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นยุคแรกๆเลยนะครับเนาะที่แบบว่าเกม Free Fire ของเรานะครับเพิ่งสร้างมาเลยนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับก็มีตัวเป็นตัวละครตัวแรกด้วยนะครับน้องๆแล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่มี skill อะไรทั้งนั้นนะครับมีอยู่อย่างเดียวนะครับน้องๆก็คือสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับสามารถปรับได้อย่างเดียวนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของสีผิวนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวแรกของในเกม Free Fire เลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับน้องๆคนก็ลืมไปหมดแล้วนะครับเนาะก็ไม่มีคนจับเลยนะครับน้องๆแล้วก็ก็ถือว่าเนาะมันไม่มี skill นะครับน้องๆก็คือ ถ้าถ้าจะไม่จับก็ไม่แปลกนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันมีแต่ว่าสามารถปรับสีผิวได้เท่านั้นนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ skill อะไรต่างๆนะครับก็ไม่โกงเพื่อนๆแล้วก็ไม่มี skill เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเอานำไปใช้กับเกมไม่ได้นั่นเองนะครับน้องหลายคนก็เลยลืมไปเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกลืมนั่นเองนะครับน้องๆเออแล้วก็ไปอยู่กับตัวละครที่สองกันบ้างนะครับน้องๆสำหรับตัวละครที่สองนะครับก็เป็นตัวละครฟอร์ดตัวนี้เลยนะครับน้องๆตัวละครฟอร์ดตัวนี้นะครับก็แบบว่าเกม FreeFire ของเรานะครับมีการอัปเดตขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครฟอร์ดตัวนี้นะครับก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟนั่นเองนะครับน้องๆก็แบบว่าเริ่มมี skill ติดตัวเข้ามาแล้วนะครับเนาะสำหรับตัวละครฟอร์ดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าหลังจากที่ตัวละครฟอร์ดตัวนี้เข้ามานะครับก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็ออกไปเล่นนอกหมอกกันเยอะมากนะครับแล้วก็เมื่อก่อนนะครับโคตรสนุกเลยนะครับน้องๆก็คือพันยาอยู่นอกหมอกนั่นเองนะครับน้องก็นั่งบนรถแล้วก็พันยาอยู่นอกหมอกนั่นเองนะครับน้องๆก็นำตัวละครตัวนี้นะครับไปไซส์กันเลยนะครับน้องๆก็ทุกคนต้องมีติดตัวไว้นะครับเนาะสำหรับเมื่อก่อนนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นสายเล่นนอกหมอกนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันมี skill ติดตัวนะครับน้องๆก็คือแบบว่าลดการหมอกนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าลดหมอกนั่นเองนะครับน้องโดนหมอกไม่เจ็บนั่นเองนะครับน้องๆเออ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โดนลืมนะครับน้องๆงั้นเรามาดูตัวละครที่สามกันบ้างนะครับสำหรับตัวละครที่สามนะครับน้องๆก็เป็นแอนดูตัวนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับน้องๆก็คือแบบว่าบางคนก็ยังเล่นอยู่นะครับน้องกับแอนดรูตัวนี้นะครับก็เป็นคนกลุ่มน้อยนั่นเองนะครับน้องก็แบบว่าน้อยมากแล้วนะครับที่จะเล่นนะครับทุกทุกวันนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่ามี skin ปืนอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นแบบว่า skin ปืนเจาะเกราะนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มันไปแพ้กับ skill ของแอนดูนะครับน้องๆก็คือแบบว่าแอนดูนะครับมี skill ของมันนะครับน้องๆก็คือแบบว่า skill ของมันจะ ลดการเสียหายของเกราะนั่นเองนะครับน้องๆก็แบบว่าเมื่อศัตรูยิงเข้ามานะครับเกราะเราจะเสียหายน้อยมากนั่นเองนะครับเนาะแต่ปัจจุบันนะครับน้องๆมีการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นสถานะของปืนใหม่นะครับก็แบบว่าเป็นการเจาะเกราะนั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็น skin ปืนเจาะเกราะนั่นเองนะครับเนาะก็คือแอนดูตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่คนไม่ค่อยจับกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าจะมีคนจับนะครับก็เป็นคนกลุ่มน้อยมากๆนะครับน้องๆที่จะจับนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่น่าสงสารกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับฮิตติดกระแสมากนะครับเนาะถ้าไม่มีแอนดูติดตัวไว้นะครับก็ถือว่าเชยมากๆนะครับน้องๆสำหรับตัวละครแอนดูตัวนี้นะครับเนาะถ้าไม่มีติดตัวไว้เมื่อก่อนนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกลืมนั่นเองนะครับน้องๆเอองั้นเราไปดูตัวละครต่อไปกันเลยดีกว่านะครับน้องๆสำหรับตัวละครต่อไปนะครับที่หลายๆคนนะครับก็ลืมนะครับน้องๆก็เป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่หลายๆคนนะครับถูกลืมนะครับหรือว่าลืมไปแล้วนะครับน้องๆก็คือเมื่อก่อนนะครับใครที่เล่น Free Fire นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับถ้าไม่เล่นตัวละครพยาบาลตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าไม่ใช่ผู้หญิงแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าเล่นพยาบาลนะครับหรือว่าตัวละครพยาบาลตัวนี้นะครับน้องๆจะเป็นผู้หญิงนะครับก็คือตัวละครตัวนี้นะครับก็แบบว่าโดนลืมไปแล้วนะครับน้องๆเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครหญิงตัวแรกนั่นเองนะครับเนาะที่เข้ามานะครับน้องๆถ้าไม่ไล่กับตัวละครที่แบบว่าเริ่มต้นนั่นเองนะครับน้องๆเออก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มี skill นะครับน้องๆก็คือ skill ของมันนะครับก็โหดมากนะครับสำหรับเมื่อก่อนนะครับก็คือ ซุปเพื่อนขึ้นมานะครับหรือเพื่อนของเรานะครับจะได้เลือดเพิ่มนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โหดในเมื่อก่อนนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนนะครับปัจจุบันก็ลืมไปแล้วนะครับน้องๆก็คือปัจจุบันนี้เขาหันมาเล่นโมโคเนาะแล้วก็ มาเล่นเคลลี่บ้างแล้วก็ลอร่าบ้างนะครับน้องๆเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับก็โดนลืมหรือว่าถูกลืมไปแล้วนะครับน้องๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โหดในเมื่อก่อนนั่นเองนะครับเนาะแต่ถ้าจะมาเทียบใส่ปัจจุบันนะครับน้องๆก็ถือว่า drop ไปมากเนาะแล้วก็ไม่มีคนจับต้องเลยด้วยซ้ำนะครับน้องๆกับตัวละครตัวนี้นะครับเนาะพี่กล้าการันตีเลยนะครับว่าไม่มีคนเล่นเลยนะครับกับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็แบบว่าโดนลืมไปจริงๆนะครับหรือว่าถูกลืมไปจริงๆนั่นเองนะครับกับตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆงั้นเราไปดูตัวละครต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละครต่อมานะครับน้องๆก็เกมของเรานะครับก็มีการอัปเดตขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับน้องๆก็เป็นตัวละครมิเกลตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าตัวละครมิเกลนะครับพี่ขออธิบายนิดนึงนะครับน้องๆก็คือตัวละครมิเกลนะครับสำหรับปัจจุบันนะครับก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับน้องๆถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันยังมีคนเล่นอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับเมื่อก่อนนะครับก็โหดพอๆกับโดนัลโดหรือว่าโคโน่กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับใครมีติดตัวไว้นะครับน้องๆก็ถือแบบว่าโคตรโหดเลยนะครับเพราะว่า skill ของมันนะครับน้องๆก็คือเมื่อเราสังหารศัตรูไปนะครับเราจะได้เลือดนะครับน้องๆก็คือหลายๆคนก็ชอบ เรียกว่าเลือดเห็ดนั่นเองนะครับน้องๆเออก็ได้หกสิบหน่วยกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โหดมากนะครับแต่ปัจจุบันนะครับน้องๆถูกลืมไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับก็อยู่ drop ไปมากนะครับน้องๆก็คือ skill ของมันนะครับอาจจะไม่มีผลนะครับเพราะว่าบางคนก็คิดว่ากินเห็ดก็ได้แบบนี้นะครับน้องๆเออแล้วก็บางคนก็คิดว่าแบบมันมีพันยาเข้ามานะครับน้องๆก็คือมันมีอันนึงนะครับที่วิ่งพันยาได้นะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเรียกอะไรนะครับใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับน้องๆเออมันก็เลยถูกลืมไปเลยนะครับน้องๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังเล่นอยู่นะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเนาะว่ายังเล่นตัวละครตัวนี้อยู่นะครับน้องๆเอองั้นเราไปดูที่ตัวละครต่อไปกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับตัวละครต่อมานะครับพี่ขออธิบายอีกนิดนึงนะครับน้องๆก็คือตัวละครตัวนี้นะครับยังมีคนเล่นอยู่นะครับเนาะถ้าเทียบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีคนเล่นอยู่ประมาณอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆเมื่อโคโน่เข้ามานะครับเป็นตัวละครหนึ่งเลยนะครับที่โดนลืมหรือว่าถูกลืมไปเลยนะครับน้องๆก็เป็นตัวละครเอล็อกนะครับเนาะพี่ก็เล่นมาอย่างยาวนานนะครับน้องๆกับตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับใครที่มีตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับก็ถือว่าโกงจัดๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่า skill ของมันนะครับเปิดเพิ่มเลือดได้ด้วยแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะครับน้องๆเนาะแล้วก็สายซัดก็ควรมีสายยิงไกลหรือว่าสายครบก็ควรมีทั้งหมดนะครับน้องๆเออแล้วก็ปัจจุบันนะครับตัวละครตัวนี้นะครับมีคนไซส์น้อยมากนะครับน้องๆก็คือแบบว่าก็เหมือนพี่บอกนะครับเนาะถ้าเต็มร้อยนะครับคนจะไซส์เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับน้องๆกับตัวละครตัวนี้นะครับแต่เมื่อก่อนนะครับเนาะพี่บอกเลยถ้าไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆก็แบบว่าสู้เขาไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับเนาะเมื่อก่อนยังไม่มีตัวละครโคโน่เข้ามานะครับน้องๆแล้วก็ ยังไม่มี skill โกงๆอะไรเข้ามานะครับแล้วก็ skin ปืนอะไรก็ยังไม่มีเยอะแยะเท่าวันนี้นะครับน้องๆเออมาทุกวันนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายแล้วนะครับน้องๆแล้วก็ตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับก็ถูกลืมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหลายคนก็ยังเล่นอยู่แต่บางคนนะครับก็ไม่เล่นเลยนะครับน้องๆแล้วก็ตัวละครสุดท้ายของวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับก็เป็นตัวละครคิงตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าเป็นตัวละครลิงตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะที่โดนลืมนะครับน้องๆเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับเป็นฮิตติดกระแสมากนะครับกับตัวละครตัวนี้นะครับใครที่เป็นสายจุกหรือว่าใครที่เป็นสายซาร์นะครับน้องๆก็คือไซส์ลิงตัวนี้นะครับซาร์ได้เลยนะครับแล้วก็ลิงตัวนี้นะครับต้องเติมเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะครับเมื่อก่อนนั่นเองนะครับน้องๆแต่ปัจจุบันก็เติมเหมือนกันนั่นแหละเนาะแต่ก็ไม่มีคนจับต้องเลยนะครับน้องๆแต่พี่เชื่อว่าในเร็วๆนี้นะครับมันจะกลับมาฮิตอีกนะครับน้องๆกับตัวละครลิงตัวนี้นะครับเพราะว่าพี่ไปเห็นใน YouTube หรือว่า TikTok มานะครับเขาจะมีการ อัพ skill มันขึ้นมาเนาะแล้วก็เอาไว้ใช้หลบโคโน่นั่นเองนะครับน้องๆหรือว่าจูเข้าวงโคโน่นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าในเร็วๆนี้นะครับจะมีการอัปเดตด้วยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่หลายๆคนนะครับก็ลืมไปแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนะครับน้องๆไม่มีคนเล่นเลยนะครับแต่พี่เชื่อว่านะครับตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆมันจะกลับมาอีกแล้วนะครับเนาะ แต่ต้องเล่นนะครับน้องๆก็คืออย่าให้มันโดนลืมเถอะนะเพราะว่ามันจะกลับมาเป็นฮิตติดกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆเออช่วยๆกันเล่นนะครับน้องๆให้มันเกมแล้วกลับมาแบบเหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มาบอกนะครับว่าตัวละครไหนโดนลืมไปบ้างตัวละครไหนถูกลืมไปบ้างนะครับน้องๆก็เป็นเจ็ดตัวละครที่ถูกลืมนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังเล่นตัวละครตัวไหนอยู่นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเนาะว่ายังเล่นตัวละครตัวนี้อยู่นะยังไม่ได้ลืมนะอย่างนี้อย่างนั้นนะครับน้องๆเออก็บอกพี่ได้นะครับน้องๆเพราะว่าปัจจุบันนะครับพี่เห็นนะครับส่วนน้อยมากนะครับที่จะเล่นตัวละครแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะถ้าไม่ใช่สายฟรีนะครับก็น่าจะเล่นแบบนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าถ้าไม่ใช่สายเติมนะครับก็น่าจะเล่นแบบนี้นะครับน้องๆแต่ถ้าสายเติมปัจจุบันนะครับไม่มีเลยนะครับน้องๆพี่ไม่ได้เหยียดนะครับแต่แบบว่าสายฟรีเขาไม่มีเงินซื้อตัวละครเนาะแต่แบบว่าสายเติมนะครับน้องๆเขามีเงินซื้อตัวละครใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเขาก็เลยเล่นแต่ตัวละครโหดๆนะครับแล้วก็สายฟรีนะครับก็สู้เขาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสายฟรีก็เล่นตัวละครแบบนี้อยู่นะครับเนาะแล้วก็สายเติมนะครับเขาก็เล่นแบบว่าอัพตัวละครไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับน้องๆก็เลยปัจจุบันก็แบบว่าตัวละครที่พี่รายงานมาเมื่อกี้ก็โดนลืมหรือว่าถูกลืมไปหมดเลยนะครับน้องๆเออคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเนาะอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกพี่ได้นะครับน้องๆเออสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปนี้นะครับให้จบด้วยนะครับน้องๆแล้วก็แชร์ไปในกลุ่มอะไรก็ได้นะครับเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับน้องๆจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ตัวละครเอล็อกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องแจกโค้ดนะครับก็เป็นคลิปหน้าละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย